โอเควันนี้อยากจะมา <coughs> คอมเมนต์นิดหน่อยเกี่ยวกับข่าวเมื่อวานนี้นะที่ ที่ไอ้ <coughs> ไอ้ มี มีคำสั่งออกมาจากวังนะบอกว่าให้ถอดสมณศักดิ์ของ ธัมมชโยนะ ของพระธัมมชโย อยากจะมาคอมเมนต์นิดหน่อยถึงเรื่องนี้ถึง stupidity ถึงความโง่เขลาอันนี้ของของคำสั่งอันนี้นะ คือพูดง่ายๆนะ มันไม่มีปัญญาแล้วนะไม่มีปัญญาแล้วที่จะทำมันตอนวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดหรือสิบเก้าแล้วนะในการที่จะอ้อมล้อมวัดธรรมกายพยายามที่จะ เผาวัดเนี่ยเพื่อไล่หนูนะ วันนี้หมดปัญญาแล้วไม่รู้จะทำยังไงถึงจะที่จะทำลายความเชื่อความศรัทธาของประชาชนนะ ถึงได้ออกคำสั่งโง่ๆออกมานะนะออกคำสั่งโง่ๆมาบังคับให้คนบอกว่าต่อไปนี้พวกประชาชนไม่ต้องกราบไหว้นะเพราะว่าเราจะไม่ถือว่า ไอ้ธัมมชโยนี่เป็นพระอีกต่อไปแล้วนะ ทำไมกูถึงบอกว่ามันถึงเป็นสิ่งเป็นถึงคำสั่งโง่ๆเป็นถึงกฎหมายโง่ๆเนี่ย มึงเข้าใจนะว่า ไอ้ไอ้ legislation เนี่ยนะหรือไม่การออกกฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยนะ มึงไม่สามารถที่จะออกกฎหมายห้ามคนไม่ให้โง่ไม่ได้นะ มึงออกกฎหมายห้ามคนไม่ให้เชื่อไม่ได้นะมีหลายอย่างที่กูกูบอกให้มีหลายอย่างที่กูไม่เห็นด้วยนะความงมงายของของของประชาชนคนไทยเนี่ยนะ นะมึงไม่มีกฎหมายในการที่ห้ามคนไม่ให้กราบต้นกล้วยนะมึงไม่มีกฎหมายในการห้ามคนไม่ให้ไปไปไปถูต้นไม้เอาเลขมึงไม่มีกฎหมายที่ห้ามคนไหว้จอมปลวกไม่มีกฎหมายที่ห้ามคนไม่ให้ไม่ให้กราบพญานาค นะเลี้ยงลูกเทพแต่มึงเสือกมีกฎหมายห้ามคนไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้กราบธัมมชโย มึงบ้าหรือเปล่าวะกูกูถามหน่อยมึงบ้าหรือเปล่าฮะ คือไอ้ตรงนี้นะให้ไอ้ให้ไอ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 ้ควายตูบเนี่ยมันพล่ามของมันแต่ละวันเนี่ยนะ นะ ตรงนี้เนี่ยนะ มึงก็พออยู่แล้วนะ ตอนนี้มึงเอาตัวเองเข้ามาเปื้อนขี้นะกูบอกให้บอกให้เลยนะบอกให้มึงเลยมึงกำลังเอาตัวเองมาเปื้อนขี้นะเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้คำสั่งเนี่ยมันได้ให้ทำให้ประชาชนเห็นชัดเลยว่าใครกันแน่นะ ที่ไม่ต้องการให้ประชาชนในประเทศนี้ นับถืออะไรก็ตามนะ ที่เกินเกินตัวเองนะเกินตัวเอง คือในในประเทศนี้นะกะลาเหี้ยใบนี้นะนะมัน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 มีอย่างหนึ่งคือว่ามึงอยากจะเด่นมึงอยากจะดังมึงดังไปนะแต่มึงอย่าดังเกินกูมึงอย่ายังมึงมึงอย่าดึงความสนใจดึงอย่าดึงความศรัทธาของประชาชนไปมากกว่าดึงไปจากความศรัทธาของกูที่มีในตัวกูเพราะกูเป็นเทวดาเข้าใจไหม คือ นี่คือความโง่ของมึงนะนี่มันความโง่ของมึง กูบอกให้เลยนะ ไอ้แผ่นดินนี้นะอีกไม่นานหรอกอีกไม่นานหรอกกูบอกให้อีกไม่นานเพราะว่ามันมีมันมีกษัตริย์โง่ๆนะกษัตริย์โง่ๆที่ทำแบบนี้ กูอยากจะดูจริงๆนะกูตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูอยากจะรู้จริงๆเลยนะว่า ไอ้ความคิดไอ้ไอ้สมองของไอ้พวกพวกศิษย์ธรรมกายทั้งหลาย ที่เป็นเสื้อเหลืองเนี่ยนะนะที่เป็นสายอวยเจ้าสายเลียควยเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะ กูอยากจะรู้จริงๆเลยนะว่าในสมองของมึงเนี่ยตอนเนี้ยนะกำลังคิดอะไรกันอยู่นะ กำลังสับสนอะไรกันอยู่กูรู้ว่ามันจะต้องมีความสับสนอยู่ในสมองพวกมึงมากมายนะใจมึงมึงก็นับถือชมชัยโยใจหนึ่งมึงก็เลียควยเจ้านะ กูสะใจตรงนี้อ่ะกูบอกให้กูสะใจตรงนี้กูอยากกูอยากจะดูกูอยากถ้ากู ถ้ากูถ้ากู ถ้ากูขุดดูในหัวสมองมึงได้กูอยากจะรู้จริงๆว่าพวกมึงกำลังคิดอะไรอยู่นะเพราะว่าพวกมึงกำลังสับสน You need to decide นะว่าประเทศนี้มึงต้องการต้องการอะไรจากประเทศนี้นะเข้าใจไหม นี่เป็นเหตุที่กูพูดไงกูพูดมาตั้งแต่ day one ว่าพวกมึงจะต้องต่อสู้เพื่อระบบเพราะว่าวันหนึ่งนะวันหนึ่งมันจะห้ามพวกมึงทำในสิ่งที่มึงชอบทำนะเข้าใจไหมพวกมึงตอนตอนที่พวกมึงออกมาเป่านกหวีดนะไล่รัฐบาลของอีปูเนี่ยนะ มึงไม่เห็นกับมึงไม่เห็นด้วยไอ้ปูมึงออกมาไล่ออกมาเป่านกหวีดไล่รัฐบาลอีปูเนี่ยนะนะเพราะว่าเพราะว่าแล้วมึงเชียร์ให้ทหารออกมานะเพราะว่ามึงเห็นด้วยนะมึงมึงอยากจะได้สิ่งที่มึงอยากจะได้ นะโดยที่มึงไม่คำนึงถึงว่าไอ้สิ่งที่มึงอำนาจที่มึงให้เข้าไปเนี่ยมันคืออำนาจอะไรมันคืออำนาจอธิปไตยของประชาชนแล้วมึงใส่พานยกถวายให้มันไปเนี่ยนะ นะอำนาจแต่ละวันที่มึงยอมให้มันล้ำเส้นพวกมึงเนี่ยนะวันนี้นะวันนี้นะ มันออกกฎหมายออกมา ที่มึงไม่เห็นด้วย And now you fucking confused. You have no fucking clue what you're doing นะ นะ คือ กู กูสมเพชพวกมึงพอๆที่กูสมเพชในพวกแดงอวยเจ้าเหมือนกันนะ เหมือนกันในพวกนี้ก็เหมือนกันนะ นะ ปากบอกต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่แม่งเนี่ย อวยอวยเจ้าทุกวันทุกวันทุกวันนะ cover page ของของเฟซแต่ละเฟซเนี่ยมันกูเห็นเนี่ยที่ add add กูเข้ามาเนี่ยแม่งกายอยากจะเป็นรองพระบาททุกชาติไปทั้งนั้นนะนะเลขเก้าทั้งนั้นนะนะนะ คือกูไม่กูกูไม่กูไม่มายนะมึงอยากจะ add กูเข้ามามึง add กูเข้ามานะ maybe maybe I'll teach you something บางทีกูอาจจะสอนอะไรกับพวกมึงได้บ้างนะ ว่าให้มึงตาสว่างกันได้บ้างนะสิ่งที่กูพูดมาได้สองสามปีแล้วเนี่ยนะ นะ เข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม ความเชื่อมึงมึงมึงห้ามใครไม่ได้มึงเข้าใจไหมความเชื่อหนึ่งความเชื่อขวาสองความโง่มึงจะออกกฎหมายมาห้ามเขาไม่ได้นะ นะมันเป็นขึ้นอยู่แต่แต่ละคนมึงเพียงแต่ว่าพยายามที่จะสอนเขาแต่มันจะมึงจะสร้างให้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่ได้มึงเข้าใจไหม มึงก็จะสร้างให้ความผิดกฎหมายไม่ได้ กูไม่ชอบนะกูไม่ชอบกูไม่ชอบกูไม่ชอบที่กูไม่กูไม่เห็นด้วยกับไอ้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  สิ่งงมงงายๆที่กูเห็นแต่ละวันแต่ละวันนะแล้วกูทุกครั้งที่กูเห็นนะกูออกมาประจานมันทั้งนั้นแหละนะนะใครมึงออกมามึงออกมาอวยพญานาคมึงออกมาเนี่ยอวยต้มก้นกล้วยมึงออกมาอวยอะไรก็ตามที่กูเห็นมันเป็นเรื่องงมงายนะกูออกมาเอามาประจานในเพจกูเพราะกูรู้บอรู้อะไรไหม กูจะลบหลู่พวกมึงกูจะลบหลู่กูจะประจานพวกมึงให้พวกมึงได้อายกัน นะเพื่อวันหนึ่งมึงมึงเผื่อว่าสมองมึงจะงอกขึ้นมาบ้างเผื่อว่ามึงจะออกมาจากถ้ำนะออกมาจากความดึกดำบรรพ์นะออกมาจากดึกดำบรรพ์แล้วมันดูมัน breathe the fucking good air นะของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดกันซะบ้างนะ มึงเข้าใจไหม เข้าใจไหมคือแต่แต่มึงจะออกกฎหมายมา ห้ามคนไม่ให้โง่ไม่ได้ That's not possible มันเป็นไปไม่ได้และใครที่คิดว่ามึงจะบังคับเขาได้นะกูบอกให้นะความรักนะความรักมันบังคับกันไม่ได้นะมึงเข้าใจป่ะ การที่ศิษย์ธรรมกายเขา บูชากราบไหว้ธัมมชโยเนี่ยนะถ้าวันนี้เขาบูชากราบไหว้ธัมมชโยนะ แล้วพรุ่งนี้วันนี้มึงแล้ววันนี้มึงออกมาว่าจะถอดสมณศักดิ์ของเขาเนี่ยจะถอดความเป็นพระของเขาเนี่ยนะ นะมึงคิดว่าพวกศิษย์ธัมมชโยเนี่ยถ้าวันนี้มึงกราบไหว้ธัมมชโยเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเพราะว่ามึงออกคำสั่งมามันจะเลิกกราบไหว้แล้ว พวกมึงบ้าเปล่า พวกมึงบ้าแบบความศรัทธามันความศรัทธาของพวกนี้เขามีอยู่ในตัวธัมมชโยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มึงที่มึงให้ แล้วตกูถามหน่อยจริงๆนะแล้วไอ้คนที่มันออกกฎหมายมาถอด ความเป็นสงฆ์ของคนอื่นเนี่ยนะ พวก มึงมี มึงมีความประพฤติ ระดับไหนวะที่มึงจะต้องถอดออกมาถอดออกมาถอดความเป็นสงฆ์ของคนอื่นเนี่ยนะนะมึงมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องในชีวิตขนาดไหน นะ มึงทำเหมือนกับว่าประชาชนเขาไม่รู้ว่าชีวิตของมึงเป็นยังไงนะ ไอ้ห่า กูบอกให้นะ ออกคลิปนี้มาเนี่ยนะกูรู้ว่ามีพวกมึงหลายตัวนะไอ้พวกลูกกำพร้าพ่อหลายตัวที่ไม่พอใจสิ่งที่กูพูดนะ I couldn't give a fuck. I couldn't give I couldn't care less what you think. You guys can go go to hell. Go fuck yourself and go to hell นะ กูบอกให้เลยนะ กูพูดทุกวันเนี่ยนะกูพูดกวนตีนพวกมึงกูจะกูกูขอใช้โอกาสนี้นะเพราะกูวันก่อนกูไปนั่งดู YouTube เพราะว่าหลายคนบอกว่ามีคลิปกูอยู่ใน YouTube กูก็เลยไป search ดูใน YouTube ไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์พวกมึงที่ออกมา <laughs> แต่ก่อน เดี๋ยวนี้พวกมึงด่ากูเนี่ยมีมีคำเดี๋ยวนี้คำด่าของพวกมึงเนี่ยนะมีแต่คำด่าสั้นๆนะนะเวลาเวลากูพูดออกคลิปออกมาพยายามที่จะสอนอะไรพวกมึงเนี่ยนะ เถียงไม่ได้โต้ไม่ได้มีมีแต่ด่าควยนะสัตว์ควยสัตว์ <laughs> Go fuck yourself man นะถ้ามึงไม่อยู่แค่นี้นะมึงไม่ต้องมาคุยกับกูเพราะมึงพูดมึงหัวเข็มหมุดไงวะพวกมึงมันหัวเข็มหมุดนะมึงเข้าใจไหม ไอ้เหี้ย ตัวไหนนะกูบอกให้มันกูท้าพวกมึงอยู่ทุกวันเนี่ยท้าพวกมึงอยู่ทุกวันไอ้เหี้ย นะตัวไหนที่พวกมึงนะพวกมึง พร้อมเมื่อไหร่มึงมาได้เลยนะบ้านกูบอกให้เลยนะ พร้อมเมื่อไหร่มึงมาได้เลยนะกูจะกวนตีนอยู่พวกมึงอยู่ทุกวันจนกว่าพวกมึงจะพร้อมกูพวกมึงจะมาเคาะประตูบ้านกูมึงเข้าใจไหม วันนั้นเป็นวันสุดท้าย วันนั้นจะเป็นวันที่มึงจะ make the last mistake พี่บอกให้นะพี่บอกให้ นะ คือมึงเข้าใจไหมว่าในในกะลาบ้านมึงเนี่ยมันมีพวกมึงเนี่ยนะพวกมึงเนี่ยนะมีแต่พวกหมาหมู่ถ้าหอยบ้านมึงอ่ะ มันไม่ใช่แมนใช่ไหมมันเป็นลูกหมา มันเป็นลูกหมาใส่ผ้าถุงกันทุกตัวนะกูบอกให้นะไอ้พวกที่โดยเฉพาะยิ่งไอ้พวกไอ้พวกพลทหารกลางๆทั้งหลายที่ดีแต่พวกกับกับพวกผู้หญิงกับพวกเด็กกับพวกแม่ค้าในตลาด นะไอ้เหี้ยนะ ทำเป็นกลางทำเป็นเก่ง นะ ปีที่แล้วยังเป็นนักเรียนมัธยมนั่งแกะสิวอยู่ปีนี้จับมสิบหกจับเอ่อ เอ็ม สิบหก ทำเป็นกลาง พร้อมเมื่อไหร่มึงมาได้เลยนะกูกู this is a fucking standing order มึงเข้าใจไหม กูท้ามึงนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า I'm so fucking sick and tired of it. I'm so fucking sick and tired of sitting on the fucking sideline นะกูบอกให้ กูไม่กลัวพวกมึงสักตัวเดียวกูบอกให้ I'll say it right now เพราะว่าอะไรนะเพราะพวกมึงไม่ใช่ทหาร พวกมึงมันจรรยาบรรณของไอ้พวกนุ่งผ้าถุงมึงเข้าใจไหมมึงเก่งแต่ไอ้พวกมึงเก่งแต่ไอ้พวกกับกับกับไอ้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 เก้าแย่งเก้าอี้นายกผู้หญิงนะมึงเก่งกับพระมึงเก่งกับไอ้ไอ้โจมึงเข้าใจไหมพวกมึงไม่ได้พวก mentality ของไอ้พวกหมาหมู่นะ มึงเข้าใจป่ะมึงอะหมาหมู่นะ สังคมไทยเนี่ยแม่งสังคมหมาหมู่กูเห็นนะแต่ละแต่ละวันแต่ละวันมีแต่เรื่องหมาหมู่นะ โจสิบแปดตัวแทง เข้าไปลุมแทงคนคนเดียวเนี่ยกูถามหน่อยอันนี้หมาหมู่หรือไม่หมาหมู่ฮะ แล้วมึงมีอะไรที่จะอวดเวลามึงทำอย่างนี้กูถามหน่อยนะ Is this a man อันนี้มันนี่คือ man หรือลูกหมากูถามหน่อย พวกทหอยอย่างพวกมึงก็เหมือนกันแหละนะกูกูกูด่าพวกมึงทุกตัวเนี่ยนะกูด่าพวกมึงทุกตัวมึงเข้าใจไหม You want my blood you come get it นะมึงอยากจะได้เลือดกูมึงเอาเลือดมึงมาแลกไอ้เย็ดแม่ นะ กู กูจะบอกพวกมึงนะมีบอกพวกมึงอย่างนะ <coughs> ไอ้ ไอ้ความโง่เขลาของมึงเนี่ยนะจะเป็นจุดจบของมึงจะเป็นจุดจบของมึงนะวันหนึ่งประชาชนจะ they're gonna have in they're gonna have enough of your shit นะ แล้วเขาจะลุกขึ้นมานะ กูบอกให้เขาจะลุกขึ้นมาแล้วเขาจะลุกมากระทืบพวกมึงวันนั้นที่ประชาชนลุกขึ้นมาทั้งประเทศกระทืบพวกมึงกูผมขอเสนอให้ประชาชนคนไทยคิดเอาไว้อย่างหนึ่งนะ ไอ้พวกเหี้ยพวกนี้มันไม่เคยมองพวกคุณว่าเป็นคนไทยนะ บอกให้เลยทั้งประวัติศาสตร์ตั้งแต่สิบสี่ตุลาเป็นต้นมามันไม่เคยมองคนพวกคุณว่าเป็นคนไทย แล้วทุกครั้งเวลาบ้านเมืองสงบพวกคุณออกไปเอาดอกไม้ไปให้พวกมันเนี่ยนะ นะ What the fuck are you doing นะ มันไม่เคยมองพวกคุณว่าเป็นคนไทยถ้าวันนี้มันฆ่าพวกคุณได้โดยที่มันไม่แคร์ความรู้สึกของคนต่างชาตินะคนนอกประเทศมันฆ่าพวกคุณไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันที่ประเทศแตกหักผมเสนอไว้คนไทยลุกขึ้นมานะใครก็ตามที่คาบนกหวีด ใครก็ตามที่ที่เวทหารใครก็ตามที่ยังไม่ยอมถอดเครื่องแบบ ทหารของแบบตำรวจมึงเห็นตราครุฑมึงฆ่ามันทิ้ง นะพี่บอกให้ เลิก you gotta think like a fucking wolf นะ มึงเข้าใจไหมพวกไอ้พวกนี้มันไม่สนใจชีวิตของพวกมึง นะมันไม่เคยสนใจชีวิตของพวกมึงครับ นะ ถ้ามึงอยากจะสู้กับหมาป่ามึงคิดเริ่มคิดกันแบบหมาป่ามึงเลิกคิดกันแบบลูกแกะสักทีนะ บอกให้ อีกไม่นานหรอกกูบอกให้นะอีกไม่นานหรอกกูอยากจะดูในพวกทั้งหลายที่บอกว่าโอ้โหกูรักในหลวงกูลูกภูมิพลกูลูกไอ้บอดกูยอมตายแทนไอ้บอดได้ กูอยากจะดูพวกมึงยืนยืนยอมตายแทนไอ้ไอ้กษัตริย์องค์ใหม่ของมึงนะรอสิบเนี่ยนะไอ้ตัวที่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 อ้างความชอบธรรมโอ้โหชีวิตบริสุทธิ์เหลือเกินมีถึงขนาดออกมาถอดสมณศักดิ์ของพระเนี่ยนะ พี่บอกให้ว่าทำไมกูถึงบอกว่าพวกมึงเนี่ยนะมันก็ลูกกระโปกหมดกระโปกพวกมึงมันแค่เราแค่ลูกกระโปกหมดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามึง มึงกลางที่จะออก คำสั่งถอดถอนสาสสมณศักดิ์จากพระนะ แต่มึงไม่มีลูกกระโปก ที่จะใช้ม สี่สิบสี่ลงไปในภาคใต้นะ แล้วก็จัดการไอ้พวกผกรนะไอ้พวกผู้ก่อการร้ายพวกพวกหัวรุนแรง ในภาคใต้ที่มันกำลังรังควานชีวิตของชาวบ้านอยู่นะมึงไม่มีลูกกระโปกพอที่จะใช้ม สี่สิบสี่ออกคำสั่งมึงเก่งจริงออกคำสั่งถอดสมณศักดิ์ นะของ Prophet Muhammad นะแล้วมึงออกคำสั่งออกมาบอกว่ามุสลิมในภาคใต้ห้าม นับถือมหามัดกูอยากจะดูว่ามึงอยากมึงมึงมีลูกกระโปงไหมนะ นะ มึงถอดถอนผู้หญิงได้นะมึงถอดถอนพระได้ กูอยากจะให้มึงลงไปภาคใต้ถอดถอน ถอดถอนศาสดาโมฮัมหมัด กล้าไหม กล้าเปล่า พวกมึงมันไม่มีลูกกระโปงนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกมึงมันเก่งแต่แค่นี้เก่งแต่เฉพาะคนที่มันไม่สู้นะผมถึงบอกว่าคนไทยบอกว่าพวกคุณคุณจะเลิก เลิกคิด เหมือนกับลูกแกะสักทีนะ you dealing คุณกำลังเดียวกับหมาป่าถ้าคุณอยากจะสู้กับหมาป่าคุณจะต้องเลิกคิดแบบลูกแกะ คุณจะต้องคิดแบบหมาป่า นะเข้าใจไหม เลิก เลื้อยคลาน เลิกนับถือคนที่มันไม่น่านับถือ นะไอ้คนที่มันอ้างความดีอ้างบารมีทั้งหลาย เนี่ย ออกมาบังคับให้คน เลิก ความเชื่อนะ ห้ามกราบ มึงกราบใครไม่ได้นะเยนมึงยกยกไว้นะมึงกราบกูคนเดียวเนี่ยนะ บอกให้เลยนะ เลิกซะ เนี่ย ลูกแกะ get killed ใช่ไหม มึงเป็นลูกแกะ มึงมีแต่ตายกับตาย มึงมีเป็นหมาป่ามึงอาจจะมีโอกาสรอด เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดสมัย นะ หาเข็มทิศในชีวิตของคุณนะ find that compass ให้คุณถ้าคุณรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องคุณยึดถือตรงนั้นไม่ว่าคือเพื่อนเพื่อนบ้านของคุณกดตัวใครก็ตามคนอื่นมันจะว่ายังไงปล่อยมันนะปล่อยมัน ผมจะบอกให้อะไรอย่างนะในโลกนี้นะ you can't please everybody คุณให้ทุกคนพอใจในตัวคุณไม่ได้เข้าใจไหม นะเข้าใจไหม พ่อผมบอกมาเสมอนะพ่อผมบอกเสมอ บอกว่าในโลกนี้นะชีวิตนี้เนี่ยนะ คุณทำให้ บางคนพอใจทุกเวลาได้นะ แล้วคุณทำให้ทุกคนพอใจในบางเวลาได้แต่คุณไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้ในทุกเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ทำไม่ได้ถ้าคุณทำให้ทุกคนพอใจในตัวคุณไม่ได้ในทุกเวลา then fuck them นะ เรียนที่รู้จัก พูดออกมาซะบ้างว่าช่างแม่งเข้าใจไหม ไอ้คำว่าช่างแม่งนะกูจะบอกให้นะช่างแม่งเนี่ยคน it's a fucking liberating thing เวลาคุณสามารถที่จะพูดกันว่าช่างแม่งได้เนี่ยนะ ชีวิตคุณเนี่ย จะโล่งเข้าใจไหม because you couldn't care, care less what you other people think ถ้าคุณมีหางเสือที่ถูกต้องถ้าคุณมีสามารถที่มีเข็มทิศที่ชี้ชีวิตของคุณได้ชี้ชีวิตให้คุณไปในทางที่ถูกต้องได้ then fuck everybody Fuck what they think of you. พระเจ้าให้สมองมาใช้สมองที่พระเจ้าให้ Think for yourself. เข้าใจไหมที่ผมพูด อะไรมันจะเกิดให้มันเกิด อย่างน้อย นะ อย่างน้อยคุณไม่ต้องมีชีวิตเหมือนกับกิ้งกือไส้เดือน You think about what I said.